ตาย
เฮ้ยข้างหน้ากูเสียงคนปะวะ
ตายหนึ่ง
ผิดเด้งออกก่อน
ขวา เจอแล้ว เหี้ย
ตาย กราบสวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง AkasaSeimo เช่นเคยครับผมวันนี้เราจะมาลงด่าน Armory กันครับวันนี้ผมก็ชวนเพื่อนมาลงด้วยกัน4คนรวมผมด้วย นี่ก็จะเป็นการลงด่าน Armory ครั้งแรกของผมและเพื่อนนะฮะก็เรายังไม่รู้เลยว่าด่านนี้มันมุมยิงมันอยู่ตรงไหนแล้วก็มันจะเกิดตรงไหนบ้างก็ไปชมกันเลยครับผม ก็เปิดเลยครับเกมแรกลงห้อง control ฮะเราก็ไม่ทำอะไรเลยเรารีบวิ่งออกมาข้างนอกก่อนเลยเพราะผมคิดว่าห้อง control มันไม่น่าอยู่เท่าไหร่หลังจากนั้นเราก็ยึดโซนฝั่งนี้เอาไว้แล้วผมก็เจอเป้าหมาย
ตายละ
ตายแล้วแต่มันใกล้ตายแล้ว
เยอะปะเยอะปะ
อ้าวคนตายหนึ่ง หลังจากผ่านตรงนั้นไป3 นาทีผมก็เจออีกเป้าหมายหนึ่ง
ปิง8เหมือนกัน
12ละ8ละ
ตายข้างบนตายฝั่งตรงข้ามนัดเดียว
เฮ้ย
เกมนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรครับเราก็ออกไปรู้ตัวที่ฆ่าได้ทั้งหมดแล้วเราก็รอเวลาใกล้ๆแล้วค่อยออกรอบต่อไปเราก็เกิดฝั่งตรงข้ามห้องรถถัง เป้าหมายของเราก็คือเริ่มเกมเราก็แย่งกันไปรู้กันก่อน หลังจากรู้เสร็จเราก็วางกำลังป้องกัน
คนไม่ออกไป
แต่ละโซนแต่ยังวางไม่เสร็จเลยศัตรูมาละ ขวา
เนี่ย
ไม่กล่องลึกขวาเนี่ย
เฮ้ยพี่มีคนวิ่งมา
กูหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่
อุ้ย โอเคมาจริง
อุ้ย
ใครตายไหม
กูตายเนี่ย
ตายคู่
กูยิง
ไอ้เชี่ยมาจริงยังไ
ยิงแม่งไม่เข้าหลังมึงอะบาส
ไอ้เหี้ยใครปิดประตูวะอุ้ยไอ้สัตว์
ม่ทันเล็งเลย
โอ้โหไม่
โอ้โหไอสัตว์
ไม่บอกก็มาข้างหลัง
ก็มึงมันตายกัน2 คนแล้ว
พี่ซื้อสีแดงหรือสีขาวดีวะ ปีนี้มึงจะซื้อสีอะไร
เดี๋ยวขอดูก่อน
เต็งเลยสัตว์
ซื้อในห้างก็ได้นะ
คาตาเลยมึง
อะไรนะพี่
เอ้ย คราวหน้าบอกกูหน่อยก็ได้ว่าตายแล้ว
บอกแล้ว
แม้แต่บอกตอนกูแบบเจอมาแล้วไง
กี่ตัววะ ก็คือเหลือกูคนเดียวเฮียอะไรวะเนี่ย คนที่ฆ่าพวกมึงชื่ออะไรกันอะ
ไม่ดูยังไม่ได้ดูเลย
เดี๋ยวเพิ่งดูแล้วกัน
ภาษาจีนอะ เฮ้ยมันกด report ได้นี่หว่าอ้าว report ว่าไอ้บูม hack
โดนกระสุนอยู่อย่างเงี้ย
เสียงเท้าแม่งเหมือนใกล้มากอะ
ใกล้มันอยู่ห้องข้างกูเลยห้องที่กูเล็งอยู่เนี่ย
ตีมันมาจากทางไหนมามันมาหาพวกมึงจากทางไหนวะ
ห้องที่ ทองเนี้ยที่ไอ้บูมเสะส่องอยู่อะวิ่งตรงเข้ามาเลย
ไม่มันมาจากไอ้ประตูหน้าประตูไอพีอะประตูหน้าไอ้นัทอะ มีรูสองรูอะ
เต็งไอ้สัตว์ แม่งไม่ทันได้ยิงไม่หัน เฮ้ย
กูขอนัดเดียวที่อก ใช้ปืนอะไร MP5 เหรอ อุ้ยปิงเหลือ8นะเฮียอะไรเนี่ย อ่ะเด้งกลับมาละ
กูยัง24อยู่เลย
หลัง
ตาย ฟอร์มเซียนใน เพื่อนมึงอยู่ไหน อุ๊ยยังไม่เข้า หลังจากนั้นผมก็รูทพวกมันแล้วก็ออก
สุดสุด
620,000 หลังจากที่เพื่อนผมตายหมดตาที่แล้วเราก็เลย
เดี๋ยว ทุกทางเลย
ขอเปลี่ยนบรรยากาศมาลงแวลลี่ซะหน่อย
หนีไปแล้ว
กระตุกอะไรวะ
กูรู้แล้วกูลืมอะไรไอ้สัตว์
ลืมอะไร
ลืมเอาน้ำมา มีคนรุดไปแล้ว
เฮ้ยมันรู้ไปแล้ว
เฮ้ยข้างหน้าหน้ากูเสียงคนปะวะ
นี่ไงเฮียตายแล้วผมนี่รู้สึกโชคดีมากเลยที่มันไม่ยิงเราถ้ามันจะเอาคนไปนอนด้วยหนึ่งคนมันทำได้แน่นอนหลังจากนั้นเราก็ดันมาโซนบอสของด่านแวลลี่เพราะว่าเราได้ยินเสียงปืนยิงกัน
นี่ก็มีคนยิงกัน โหปืนแม่งสูงโคตรไกลเลย เราคูณแปดมาปะเนี่ย
scope เท่าไหร่เอาส่งให้บาสก่อนก็ได้นะให้บาสเก็บใส่ไอช่องพิเศษเหมือนกันนะ โยน scope ออกมา
เออ
ระบบคูณหกป่ะน่ะ
ใส่ไปบาสใส่เก็บไป
บาสเก็บไว้ดิ
ดันแล้วเพื่อนดันได้แล้ว
อ้าวไอ้เหี้ยเก็บไม่ได้สัตว์แม่งเพิ่งซื้อไอ้ห่า
มีคนเบา
เออ โหกูแดงทั้งตัวเพื่อน
เมื่อกี้ดีเกือบตาย อุ้ยอุ้ยล่าง ตายหนึ่ง
ข้างบนตายหนึ่ง
พัด กูขอโทษกูช่วยอะไรไม่ได้
อุ้ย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 เหี้ยข้างหลังมา
ปิดประตูไปก่อนไหมปิดประตูก่อนไหม ถอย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 
มันยิงมาจากฝั่งนู้นยิงมาฝั่งนู้นฝั่งบ้านนี้
เอาเอา
หลังจากเพื่อนเราขึ้นมาครบทุกคนแล้วเราก็ฮิวแล้วก็พยายามเฝ้าระวังว่าศัตรูอยู่ที่ไหนเพราะว่าศัตรูที่เหลือน่าจะเหลืออยู่คนหนึ่งแต่เราไม่รู้มันอยู่ตรงไหนผมก็เลยแคมป์อยู่ตรงนี้เพราะว่าผมคิดว่าตรงนี้มันเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่ดีกว่า จนในที่สุดศัตรูก็วิ่งหนีออกไป ไอ้มันวิ่งออกไปแล้วนี่ จำตัวที่วิ่งออกไปให้ดีๆนะฮะจริงๆมันไม่ได้วิ่งออกไปแม่งวิ่งออกไปแคมป์หน้าประตู เว้ยนะวิ่งออกไปคนหนึ่งอ่ะนอกรั้วหน้าประตูเมื่อกี้ยิงไม่ทัน มึงไม่ได้ยินเสียงเหรอที่มันวิ่งเมื่อกี้
ไม่ได้ยิน
ไปแล้ว ใช่คนเดียวกันหรือเปล่าไม่รู้แค่นั้นแหละ หลังจากที่ศัตรูวิ่งออกไปที่ผมคิดว่ามันออกไปเลย เราก็ทำการรูทแล้วก็รูทจนครบถ้วนกันทุกคนแล้วเราก็กำลังจะออก
ไปออกนู่นเลย
ออกแล้วตรงเลยตรง ทุกคนเห็นอะไรไหมฮะ อย่างเนียน
ของยังอยู่ปะวะ
อะไร
ของตรงพื้นอ่ะ
ของพื้นคืออะไร
อุ้ยไอ้เชี่ยกูต้อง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 กู มึงผ่านกันได้ไงวะ ตรงกูเลย มันแอบอยู่ต้นไม้
กูเห็นละ
อืม กูกดผิดเด้งออกอะ
อ้อมขวา เจอแล้ว เหี้ย
ตาย หลังจากที่เราฆ่าศัตรูที่ฆ่าเพื่อนของเราได้เราก็รูทมันแล้วก็ออกแต่ของมันไม่มีอะไรเลย ส่วนตาสุดท้ายเราก็กลับมาเล่นที่ด่าน Armory และรอบนี้เราเกิดใต้ดิน แผนก็คือเกิดมาปุ๊บผมก็เลยรีบไปกดเปิดเซฟและให้เพื่อนคุมบันไดสองฝั่ง แต่ยังคุมไม่ทันไร ศัตรูก็ดันลงมาแล้ว เปิดเซฟไปนะ
เอ้ย
เดี๋ยวเจ็บครับ
อ้าว
คน
บอทมีตัวหนึ่งไม่ตาย
เป็นหนอน เป็นงูมาเลยอะเมื่อกี้
บอทอยู่ฝั่งซ้ายฝั่งนู้นนะพี่
ฟ้าระวังขวาฟ้าระวังขวา เดี๋ยวกูไปฆ่าบอทให้ก่อนว่าตามบอทให้ก่อน
ขวาแหละ
ตายหนึ่ง
บอทตายแล้ว
คนตายหนึ่ง
อดคนใช่ไหม
เออ
คนมาฆ่าบอทให้อุ้ยเหี้ยระเบิด จากไหนอีกอะ
ข้างบนเลย มันปายัดลงมา
ไม่มีบอทอยู่ข้างล่างปะ
ไม่มีแล้วกูฆ่าไปแล้วสองตัว แต่ painkiller รอเลยสัตว์
บูมบูม
ไม่มันดันมามันจะดันมามันจะดันมากูเจ็บกูโดนยิงไอพีอยู่ไหน
โอเคกูครบฝั่งอีกฝั่งละ
เออ
ใครวิ่ง
ไปยังบูม
กลับมาแล้วมันกลับมาแล้ว ขออนุญาตเปิด safe ก่อนแล้วกัน
บูมมันจะพีไฟใส่มึงอะ ระวังระวังระวัง ระเบิดเออ
ง้างระเบิด
เอาเลยเอาเลย
มันลงมาแล้วไอพี
โอ้โหล้ม
ล้มสองล้มสองล้มสองกูเจ็บกูเจ็บ
บัสบัสบัส
กูวิ่งไปช่วยกูวิ่งไปฝั่งนู้น
บัสบัสบัส
ตายสองตายสอง
หลังจากเคลียร์2ตัวนั้นเสร็จ มันก็ไม่มีใครลงมาอีก ผมกับเพื่อนก็ reset ตัวเองแล้วก็ loot สิ่งที่ loot ได้ข้างล่าง ผมก็ภาวนาให้คนข้างบนกดห้อง control room ให้พวกเราได้ออกไป
มันมีแค่สองตัวใช่ไหมโอเค
บอ
ใช่ใช่
กูชุบพี
ทมาป่ะบูม
แล้วกูเจ็บแขนอยู่ร้องให้ตกใจหมดเลย <laughs> เมื่อก็โดนเผาแล้ว